ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมคณะกรรมการตรวจนับคะแนนการเลือกอนุกรรมการในอกพจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเป็นพยานในการจับฉลากผู้ที่ได้คะแนนเท่ากันจากการเลือกคณะอนุกรรมการอกพจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานการจับฉลากในครั้งนี้
จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที นางปิยนุช วุฒิสอน ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณี วังกานต์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงาน เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งควบคุมคุณภาพข้อมูลในการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการและตามนโยบายอื่นๆ โดยมีนางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการปฏิบัติราชการในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
และส่วนราชการทราบ ซึ่งมีจำนวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัดที่ให้บริการบนระบบบัญชีข้อมูลภาค
ต่อไปเวลาเราซื้อเราจะซื้อให้นะ
ก็เดี๋ยวหนูไป